ตะปูตอกฝาโลงศพตายโหงเป็นของอาถรรพ์ที่ผู้คนนิยมนำมาเล่นคุณไสยกันมากที่สุดแต่ยังมีพลังอำนาจอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ EP 5 ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับตะปูตอกฝาโลงศพตายโหงเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตะปูเป็นหนึ่งในของที่คนนิยมนำมาเล่นคุณไสยกันมากที่สุดโดยเฉพาะคุณไสยเสกตะปูเข้าท้องโดยคุณไสยจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ปล่อยตะปูออกไปแล้วเมื่อไปถึงเหยื่อจะเข้าไปอยู่ในท้อง และทำให้เหยื่อมีอาการผิดสำแดงข้าวปลาไม่กิน เม่อลอยนอนไม่หลับซึ่งตะปูที่ใช้จำเป็นต้องเป็นตะปูที่ถอนขึ้นมาจากโลงศพหรือเรียกกันว่าตะปูตอกโลงผี ยิ่งถ้ามาจากศพที่เฮี้ยนสุดๆอย่างผีตายโหงหรือผีตายทั้งกลมจะดียิ่งนักซึ่งตะปูตอกโลงผีนอกจากจะมีความเชื่อกันว่าเป็นสิ่งอัปมงคลแล้วยังมีอีกความเชื่อหนึ่งว่าถูกใช้เพื่อสะกดวิญญาณคนตายอีกด้วย ได้มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงและได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเป็นเรื่องราวของเจ้าอาวาสวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ที่เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงจึงไปพบแพทย์เมื่อแพทย์ทำการเอ็กซเรย์ดูช่วงท้องปรากฏว่าพบสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายตะปูที่มีความยาวถึง3นิ้วจำนวน2อันขวางอยู่ที่บริเวณของลำไส้เล็กและกระเพาะอาหารและยังพบสิ่งแปลกปลอมลักษณะคล้ายเข็มหมุดอีก1อันทางทีมหมอและพยาบาลจึงเร่งส่งผู้ป่วยให้ได้รับการผ่าตัดโดยเร็วที่สุดและพบว่ามีตะปูกับเข็มหมุดฝังอยู่ในท้องของเจ้าอาวาสองค์นั้นโดยหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ไม่มีใครบอกได้เลยว่าตะปูเหล่านั้นเข้าไปอยู่ในท้องของเจ้าอาวาสได้อย่างไร กล่าวโดยสรุปคือ ตะปูตอกฝาโลงศพตายโหง เป็นไสยศาสตร์แขนงหนึ่ง ที่ว่าด้วยเรื่องของการนำตะปูที่ถอนขึ้นมาจากโลงศพมาทำคุณไสยโดยเหยื่อจะมีอาการผิดปกติป่วยแบบไม่มีสาเหตุ และหากคุณไสยพลาด สิ่งเหล่านั้นที่ทำไป ก็จะกลับสู่ผู้เริ่มต้นอย่างโหดร้าย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับของอาถรรพ์โดยเด็ดขาด เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิด ลองคาดเดากันดูนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ ให้ดีๆ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบ็กจาก The Sack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ